นี่ครับจับแพะชนแกะท้ายเขื่อนปราณบุรีนะครับก็ถ้าใครที่จะเดินทางมาหัวหินนะขับรถมาใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงหรือเกือบเกือบหนึ่งชั่วโมงนะแนะนำนะครับถ้าจะเปิด Google Map ผมบอกเลยว่า ไม่ควรปิดระหว่างทางเด็ดขาดเพราะว่าระหว่างทางเนี่ยมันจะมีช่วงที่สัญญาณหายตรงนี้มันก็ไม่มีสัญญาณโทรศัพท์เหมือนกันนี่เป็นอะไรเนี่ยเป็นอะไรเนี่ยมันเป็นอะไรมันขนาดนั้นเลยเหรอมันร้อนเหรออ่าคุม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 ให้ขับมาเลยขับตามทางมาเรื่อยๆนะครับ รับรองว่ามาถึงแน่นอนนะครับฮัลโหล แหมหลบแดดกันแบบเป็นซุ้มๆเลยนะตรงนี้นะ บรรยากาศนี่ครับ จับแพะชนแกะนะครับใครที่มาหัวหินก็อย่าลืมแวะมานะจะอยู่ตรงเขื่อนเลย แล้วก็จะเห็นบรรยากาศแบบนี้มีแพะมีแกะเต็มไปหมดเลยเขาเปิดตั้งแต่เช้าเลยนะแล้วก็ บรรยากาศนี่ ร้อนใช้ได้ครับ <laughs> ถ้ามาตอนประมาณสิบโมงนะเหมือนผมตอนนี้ประมาณสิบโมงกว่าสิบเอ็ดโมงอากาศร้อนแต่ว่า บรรยากาศดีเพราะว่า มันอยู่ท่ามกลางภูเขาอะเออมีโอกาสแวะมาหัวหินก็ลอง แวะมาเที่ยวมา ดูแพะดูแกะกันได้นะครับที่สำคัญนะครับที่เนี่ยเขาพาสัตว์เลี้ยงมาได้ด้วย แล้วก็จะมีของกิน ขายเล็กๆน้อยๆเนาะนี่เดี๋ยวพาไปดู นี่ครับ ที่เขาจะมีลูกชิ้นทอดมีอาหารตามสั่งนะครับแล้วก็มีกาแฟ แล้วก็จะขายพวก อาหารให้น้องๆแกะน้องแพะด้วยนะครับก็จะมีพวกกระถินนะครับแล้วก็พวก นม ดูบรรยากาศไปโอ้ย